สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Isuzu D-Max นะครับเป็นล้อของรุ่น Stealth นะครับหรือ Stealth ก็ได้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปนะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมนะครับอย่างมากนะครับเมื่อประมาณปีสัก 18 ถึง 20 โดยประมาณนี้แหละนะครับตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่แต่เพียงแค่ตัวใหม่มันก็ออกมาเรื่อยๆนะเป็นธรรมดานะครับลายของเขานะครับจะเป็นก้านตัว V นะครับก้านตัว V นะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีรายละเอียดตรงปลายหน่อยนะครับให้ดูสวยงามนะครับอันนี้ตรงรุ่น Stealth เลยนะล้อแท้ หายากนะครับและข้อดีนะครับของล้อตัวนี้เนี่ย คุณสามารถนำล้อไปใส่กับรถ Isuzu ทุกรุ่นได้เลยนะครับปีไหนก็ตามใส่ได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับ ตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับอย่างแรกเลยจะต้องมีสัญลักษณ์นะครับ Isuzu นะครับเห็นไหมครับ Isuzu นะ TFR/S นะครับ Isuzu นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อที่ผลิตบ้านเรานะครับ Made in Thailand Isuzu มีโรงงานอยู่ที่เมืองไทย นะครับบ้านเรานะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขอบ 18 กว้าง 7 นะครับ offset อยู่ที่ 33 นะครับล้อแท้นะครับ 100% นะครับ ให้ดูก่อนเลยนะสวยๆนะครับ ล้อตัวนี้ก็ใส่ได้กับรถที่ผมบอกไปนะ Isuzu ทุกคันสนใจสอบถามมาได้นะครับยกชุดราคาไม่แพงล้อดีๆยังหาได้อยู่นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ก็ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ